สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Socialcam Facebook และ YouTube นะครับ วันนี้ผมดิดดอนดูนะฮะ จะมารีวิว รถมอเตอร์ไซค์ Enduro นะฮะ ยี่ห้อ ฮัสควาน่านะฮะ ถ้าอ่านไม่ผิด ฮัสควาน่า เป็นรุ่น ร้อยปีนะฮะ ตามข้อมูลเป็นรุ่นร้อยปี ผลิตปีคศสองพันสี่นะฮะ ก็จะเป็น Enduro แนว ใช้งานในชีวิตประจำวันได้นะฮะ มี ขอบลัน มีไฟเลี้ยว ไฟสูง ไฟต่ำ เนี่ยด้านหน้า สภาพโดยรวมนะฮะ ให้ถ่ายดูคร่าวๆนะครับ ตัวรถสะอาดฮะ แล้วก็ช่วงล่างนะฮะ ด้านหน้า สวยใสนะฮะ ไม่มีรั่วซึม ซีลวดใสนะฮะ ผ้าเบรกหน้า เต็มนะฮะ ซีลวดใส ยางเต็มนะฮะ ยางพิลลารี่นะฮะ เต็ม อ่า นี่มีของแถมนะฮะ <laughs> เป็นกันโคลงนะฮะ เป็นกาดโคลง หนา สองชั้น แจ๋วฮะ ยี่ห้อนี้ทำมาดีฮะ วัสดุอุปกรณ์ทำมาใช้ได้ฮะ อันสตาร์ทนะฮะ ยังไม่สึกเลยนะ สตาร์ท รุ่นนี้เป็นสตาร์ทสองระบบนะครับผม เป็นสตาร์ทมือสตาร์ทเท้านะฮะ เป็นพลาสติก สวยใสนะฮะ โช้คหลัง วิ่งเลยฮะ ใหม่มากฮะรถ ผ้าเบรกหลังนะฮะ แบมโบ้เหมือนกัน เหมือนกันด้านหน้านะฮะ ซีลวดใสเหมือนกัน ซีลวดใส เตอร์เต็ม ผ้าเบรกเต็ม พร้อมใช้งานนะฮะรถ ยางล้อหลังก็เป็นฟิลเลรี่เหมือนกันนะฮะ วงล้อ Excel ยางล้อหลังก็เต็มเหมือนกันนะฮะ สี่จังหวะ มาดูฝั่งนี้บ้างนะฮะ สตาร์ท ตรงนี้เป็นคาบู เป็นคาบู พวกเจ็ต ฉีดน้ำมันนะฮะพวกนี้ ขาเกียร์ พักเท้า โซ่สเตอร์นะฮะ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงเครื่องยนต์นะฮะ
โยมแม่ใหญ่ ขอมีดสักเล่ม
สำหรับอัตราเร่งนะฮะ ต่อเนื่อง